สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับเราพบกันวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ดีใจที่มีโอกาสได้พบกับพี่น้องและเชื่อว่าพระเจ้า จะตรัสกับพี่น้องในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเรียนพระวจนะเพื่อชีวิตของเรานะครับเรายังอยู่ในหมวดเรื่องการสร้างชีวิตภายในของเรา นะครับด้วยเหตุที่เรารู้ว่าชีวิตภายในสำคัญกว่าภายนอก นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องสนใจถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน มากกว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกแม้สิ่งที่อยู่ข้างนอกโดยปกติเราก็สนใจดูแลอยู่แล้วเอเมนไหมครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของคนเราถึงเรื่องชีวิตภายในก็ว่าได้ จากพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นคีย์หลักในวันนี้สุภาษิตบทที่4ข้อที่23ได้กล่าวว่า จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจาก ใจ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณที่ชีวิตของเรานั้นเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงปั้นมนุษย์ขึ้นจากผงคลีดินและพระเจ้าได้ทรงโปรดระบายลมปราณแห่งชีวิตของพระองค์เข้ามาในชีวิตของมนุษย์ซึ่งเล็งถึงจิตวิญญาณจิตใจ โอ้ที่อยู่ในเรือนล่างหรือเรือนดินนี้ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเปิดตาใจเราให้เกิดความกระจ่างแจ้ง เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตและรู้ว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งในชีวิตของเราที่เราต้องระมัดระวัง ว่าเป็นอย่างไร ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำพาด้วยเถิดเราจึงน้อมรับ พระคำพระเจ้าในเวลานี้ด้วยขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เหตุที่ผมมีก็ได้บอกว่าเราจะพูดถึงสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา นั่นก็คือ ใจของเรานั่นเอง นะครับ เพราะจุดเริ่มต้นของชีวิต พระคำของพระเจ้าข้อนี้นะที่เราอ่านไปได้บอกว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจาก ใจ ออกมาจากใจแสดงว่าใจต้องอยู่ข้างในนะครับแม้ในฝ่ายสรีระ ร่างกายใจที่เต้นตุบๆก็อยู่ข้างใน แต่มากยิ่งกว่าหัวใจที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยแต่กำลังพูดถึงความคิดจิตใจจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ภายในชีวิตของเราที่เราอาจจะมองด้วยตาไม่เห็น แต่เป็นสิ่งที่มีจริง พี่น้องที่รักยิ่งครับ สิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราก็ ดำเนินชีวิตไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นนะครับสิ่งที่มองเห็นนะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จีรังมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวรนิรันดร์ใช่ไหมครับสิ่งที่มองไม่เห็นต่างหาก จะอยู่นิรันดร์ นะครับ มีข้อคิดสิ่งที่เขาได้พูดกันไว้บอกว่า มีเงินมาก หน้าตาดี เก่งทุกเรื่อง แต่ถ้าใจไม่สงบ เขาจะขาดสันติสุขครับ ก็ไร้ประโยชน์ เพราะความสุขเป็นสิ่งสุดยอดในชีวิตของคนเราก็ว่าได้ที่เราปรารถนา ใช่ไหมครับ หลายคนพยายามหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป้าหมายสุดท้ายก็เพื่อจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข แต่ความจริงเนี่ยนะครับความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก มากเท่ากับสิ่งที่อยู่ข้างในเรา เพราะ ความสุขแท้เนี่ยนะครับเริ่มต้นออกมาจากจิตใจภายใน ที่ รู้จักพอเพียง รู้จักพอและมีสติ เอเมน เพราะว่าพี่น้องครับบางคนหาเงิน จนขาดสติ เลยขาดสันติสุข บางคนมีทุกอย่าง แต่สุขภาพไม่ดี ก็ไม่มีความสุข บางคนหน้าตาดี แต่ไม่รู้จักรักษาจิตใจ ใจก็วาวุ่น ก็ไม่มีความสุข พี่น้องครับความสุขที่แท้จริงคือใจที่สงบ สะอาด แม้จะไม่มีวัตถุสิ่งของ หรือของดีที่สุดในชีวิต แต่เขาหลับสบาย นั่นเป็นความสุข เอเมนไหมครับ เพราะชีวิตนี่นะครับเริ่มต้นมาจากการรักษาจิตใจของเราให้สงบนิ่งได้ พี่น้องครับหากมีทุกสิ่งแต่ใจเราสับสนวุ่นวาย ก็ไม่มีประโยชน์พี่น้องเคยเห็นคนเหล่านี้ไหมครับ มีของมากมายทรัพย์สินเงินทอง ใช้ไปชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วเหลนชั่วโคตรก็ไม่หมด แต่หลายครั้งเราก็พบว่าคนเหล่านี้ก็ไม่มีความสุขใจบางคนนอนไม่หลับด้วยซ้ำไป เพราะเกรงว่า ทรัพย์สินเมื่อตนเองจากไปแล้วจะไปตกอยู่กับใคร <laughs> จะจัดการยังไงดี กินไม่ได้นอนไม่หลับโอ้พี่น้องที่รักยิ่งครับ พี่น้องครับชีวิตของคนเราเนี่ยครับ ภายนอกก็คือ รูปร่างหน้าตา เนื้อหนังมังสา รวมทั้งตับไตไส้พุงอวัยวะทุกส่วนที่รวมกันมาเป็นตัวเรา อวัยวะของคนเราเนี่ยนะครับยังสามารถแบ่งออกได้เป็นอวัยวะภายนอก และอวัยวะที่อยู่ภายในถูกต้องไหมครับ เช่นเวลาหมอเนี่ยให้ยาบางอย่างหรือยาบางอย่างมีคำเขียนกำชับไว้บอกว่า ยานี้ใช้เฉพาะภายนอก ง่ายๆก็คือเนี่ยกินไม่ได้ <laughs> อาจจะใช้ทาหรือใช้ดม นะครับแต่ทานไม่ได้นะใช้เฉพาะภายนอกก็คือกินไม่ได้ พี่น้องครับ อวัยวะภายในเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยนะครับมันสำคัญยิ่งกว่า อวัยวะภายนอก แน่นอนมันต้องมีทั้งภายในและภายนอกนะครับมีอวัยวะภายในก็ต้องมีอวัยวะภายนอกเพื่อจะห่อหุ้มอวัยวะภายในไว้ แต่ถ้าเราคิดดีๆนะครับ ยังไงอวัยวะข้างในเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอวัยวะข้างนอกในบทบาทหน้าที่ในหลายๆครั้ง เช่น เราเคยเห็นใช่ไหมครับถ้าบางคนเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือเป็นโรคบางอย่างเนี่ยต้องตัดขาออก เขายังมีชีวิตอยู่ได้ไหมครับ ยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะหัวใจตับไตไส้พุงข้างในยังทำงานอยู่ แต่ถ้าบางคนเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับ อวัยวะข้างในมัน เสื่อม หรือมันเสียไปแล้วเนี่ยนะ เช่นไตวาย หัวใจวาย แม้คนนั้นจะมีรูปร่างหน้าตา อวัยวะครบทุกส่วนแขนขาและแถมหล่อด้วยสวยด้วย แต่ถ้าตับไตเนี่ยหัวใจวายเนี่ย มันก็จบชีวิตลง ผมกำลังชี้ให้พี่น้องได้เห็นว่า อวัยวะภายในเนี่ย สำคัญยิ่งกว่าภายนอก ถ้าเรามาหันมาพูดถึงเรื่องฝ่าย ชีวิตของเราฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณร่างกายนี่นะครับ พี่น้อง จิตใจภายในหรือจิตวิญญาณเราจึงสำคัญที่สุด จิตวิญญาณสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะอยู่นิรันดร์ นะครับถ้าใครได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ หรือได้ยอมรับเป็นคนบาปให้พระเยซูคริสต์มาเป็นเจ้านายเจ้าชีวิต จิตวิญญาณของเขาได้รับประกันแล้วว่าเขาจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ปลอดภัยแน่นอนไปอยู่นิรันดร์ในสวรรค์ แต่ส่วนที่จะมีผลต่อทั้งจิตวิญญาณและร่างกายก็คือส่วนที่ดูเหมือนว่าอยู่ตรงกลางก็คือจิตใจ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะ พาจิตวิญญาณล่มสลายก็ได้นะหลงหายก็ได้ หรือจะพา จิตวิญญาณไปสู่นิรันดรในพระเจ้าก็ได้ เพราะว่า จิตใจของเราที่เราได้เรียนรู้ว่าโดยเฉพาะจิตสำนึกเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจผิดเนี่ยมันจะพาชีวิตไปสู่ความหายนะ แต่ถ้าตัดสินใจถูกรับเอาสิ่งที่ดีเข้ามามันก็จะพาชีวิตไปสู่ความสุข ที่แท้จริงในพระเจ้าได้ พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าจึงพูดไว้ถูกต้องแล้วว่า จิตใจหรือหัวใจโดยเฉพาะไม่ใช่หัวใจฝ่ายธรรมชาตินั้นซึ่งสำคัญทำให้เรามีลมหายใจอยู่ได้ แต่ความคิดจิตใจที่จะพาให้ชีวิตของเราสามารถเดินหน้าต่อไปในแต่ละวันนั้นเนี่ยมีความสำคัญยิ่ง ซึ่งหมายถึงความคิด จิตใจการตัดสินใจของเรา ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของจิตใจที่แบ่ง เป็นสองระดับก็คือจิตสำนึก ที่เป็นการรับรู้ภายนอกและเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเลือกว่าจะรับสิ่งใดเข้ามาในชีวิตหรือไม่รับ และจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ลึกลงไปที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราไป พี่น้องที่รักยิ่งครับ ด้วยเหตุนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยครับพี่น้องเราต้องสนใจ จิตใจชีวิตภายในมากกว่าสิ่งของในโลกนี้แน่นอนเราอยู่ในโลกนี้เราต้องกินเราต้องอยู่พี่น้องเข้าใจครับเราต้องใช้จ่าย เราต้องมีเงินมีทอง เราต้องไปทำงานไปเรียนหนังสือ เราต้องทำสิ่งต่างเพื่อให้ชีวิตขับเคลื่อนไปได้ แต่ความคิด ค่านิยมมุมมองการตัดสินใจของเรา เราต้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นใหญ่กว่าหรือสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ภายในของเรา พี่น้องครับ ในมาระโกบทที่8ข้อที่36 37ได้ให้ข้อคิด กับเราวันนี้จะมีการได้พูดให้พี่น้องเกิดความเข้าใจสมดุล เราจะไม่ตกขอบใดขอบหนึ่ง ข้อนี้บอกว่าถ้าผู้ใดเพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าผู้นั้นจะเอาอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้ได้ให้ข้อคิดหลากหลายนะครับแล้วก็กำลังให้ความสำคัญว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร ในนี้บอกว่าแม้คนนั้นจะได้สิ่งของมีสิ่งของมากมายอย่าว่าแต่เป็นอภิมหาเศรษฐี หมื่นแสนล้านก็แล้วแต่ในนี้บอกว่าแม้สิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิต ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร พี่น้องในฝ่ายกายภาพคนที่มีทรัพย์สินอภิมหาเศรษฐีวันหนึ่งเนี่ยเมื่อตายจากไปเนี่ยทุกอย่างที่มีอยู่ไม่มีประโยชน์อะไรจากเขาแล้ว ถ้าเขาสามารถเอาเงินที่เขามีเนี่ยไปต่อชีวิตยาวเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะทำเพราะเขามีสิทธิ์สามารถทำได้ถูกต้องไหมแต่ทำไม่ได้ครับ มีประเทศไหนไหมครับบอกว่าคนนี้มีรวยพันล้านเขาเลยมีอายุ150ปี มีไหมครับไม่มี แถมบางคนตายก่อนคนที่มีเงินไม่ถึงล้านด้วย <laughs> จริงไหมครับ พี่น้องและข้อนี้บอกว่าพ่อผู้นั้นจะเอาอะไรไปแลกเอาชีวิตกลับคืนมาทำไมอยากจะไปแลกชีวิตกลับคืนมา เพราะชีวิตมีค่าไง จริงไหม แต่หลายครั้งเราถูกหลอกเราพยายามไปโฟกัสแล้วเราปรารถนาสิ่งของมากมายหาสิ่งต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตมากมายจนเกินไปแล้วเนี่ยไม่สนใจพระเจ้าไม่สนใจชีวิต จนหลายคนบอกว่าคนนี้หาแต่เงินหาแต่เงินจนไม่มีเวลาใช้เงิน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะหาเงินทำงานจนเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด จนวันหนึ่งเนี่ยพออยากจะมีโอกาสได้ใช้เงินแล้วปรากฏว่ากินไม่ได้ ร่างกายไม่รับแล้ว ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรไม่มีเงินจะไปซื้อมากิน ของกองเต็มโต๊ะเต็มตู้ก็กินไม่ได้ พี่น้องที่รักยิ่งครับ วันนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตสำคัญที่สุดก็คือหัวใจหรือใจของเราสำคัญเห็นไหมครับเราต้องรักษาใจก็คือรักษาความคิดมุมมองของเราให้ถูกต้อง เพราะชีวิตของเราเริ่มต้นมาจากความคิดจิตใจคิดยังไงเราก็จะไปทำอย่างนั้นถ้าเราให้ความสำคัญในเรื่องใดเราก็จะไปลงทุนกับเรื่องนั้น พี่น้องเราต้องลงทุนให้ถูกครับ เราต้องใช้ชีวิตให้ถูกต้องเราต้องใช้ความคิดการตัดสินใจของเราให้ถูกต้องครับ พี่น้องบางคนอาจจะตีความพระคัมภีร์จะตกขอบไปก็เป็นได้ เมื่ออ่านพระคัมภีร์แล้วบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่ามีเงินทองมากนะครับ อย่ามีสิ่งของมากมายในโลกนะ ถ้ามีแล้วเป็นบาป ถ้าจะบริสุทธิ์นั่นเหรอต้องทำตัวเป็นคนที่ยากลำบาก น่าเห็นใจที่สุดใส่เสื้อผ้าขาดขาดทำตัวให้จนที่สุดอย่างนี้แหละฝ่ายวิญญาณ <laughs> บางคนก็ตีความแบบนี้มาตกขอบ คำถาม เราจะเป็นคริสเตียนที่เป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ได้ไหมครับ ถูกต้องหรือเปล่า คำถามต่อมาถ้าเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเขาจะต้องเป็นคนที่อยู่แบบสมถะที่สุด รวยไม่ได้ จริงหรือไม่ พระคัมภีร์ว่าอย่างไร พี่น้องครับเราต้องให้ ความสมดุลเข้าใจหลักการพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง พระคำของพระเจ้ากำลังเตือนสติเราว่า ถ้าเราสนใจหรือแสวงหาแต่สิ่งของในโลก ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย มากกว่าที่จะต้องการ สิ่งที่มีค่าที่สุด จนเราต้องสูญเสียชีวิต และชีวิตในที่นี่ไม่ได้หมายถึงเพียงแต่ชีวิตลมหายใจภายนอก แต่คริสเตียนบางครั้งนี่นะครับก็แสวงหาสิ่งต่างๆจนสูญเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณ หาเงินหาทองจนไม่มีเวลามาหาพระเจ้าวันสะบาโตวันที่พระเจ้าตั้งไว้ก็แก้ตัวตลอดโอ้พระเจ้าไม่ว่างส่งเงินถวายก็แล้วกัน บางครั้งเงินก็ไม่ถวาย แล้วเอาตัวเนี่ยไป ทำแต่งานกังวลแต่กลัวแต่งานเหมือนกับหนูติดจันนะครับ เพราะว่าอยากจะร่ำอยากจะรวยอย่างเดียวจนไม่มีเวลาให้กับพระเจ้า นี่คือสัญญาณอันตรายครับ อยู่ระดับไฟเหลืองแล้ว ถ้าไม่รีบแก้ไขชีวิตจะสูญเสียถ้าเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณจะมีประโยชน์อะไร พี่น้องที่รักยิ่งครับคนรวยคนจนก็ตายเหมือนกัน แต่ถามว่าตายแล้วจิตวิญญาณเขาไปที่ไหน นั่นคือสิ่งที่สำคัญ พี่น้องครับ พระเจ้าต้องการที่จะอวยพระพรคนของพระเจ้ามากที่สุดอยู่แล้วพี่น้อง ผมอยากจะบอกกับพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราสามารถเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดเป็นมหาเศรษฐีได้ครับ จะได้หรือไม่ได้พระเจ้ารู้จักใจของท่าน และรู้จักใจของท่านแต่บางครั้งเราอาจจะเข้าข้างตัวเองบอกโอ้ นะถ้าพระเจ้าอวยพรเราอย่างนี้อวยพรเราอย่างนี้อย่างนั้นเราจะรักพระเจ้าเราจะทุ่มเทเพื่อพระเจ้า แต่ตอนนี้เนี่ย ชีวิตไม่ให้กับพระเจ้าเลย มันจะจริงหรือ พี่น้องหลอกพระเจ้าไม่ได้นะครับ และหลอกตัวท่านเองไม่ได้ พระเจ้าชันสูตรใจของเรา ถ้าหัวใจของเราบริสุทธิ์จริงใจอย่างนั้นจริงๆพระเจ้าจะอวยพรท่าน ตามแรงจูงใจ ตามหัวใจใสๆที่เราให้กับพระเจ้า ว่าเราไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ถ้าใจของเรานิ่งพอไม่ถูกเคลื่อนด้วยวัตถุสิ่งของภายนอก พี่น้องครับพระเจ้าใช้ท่านครอบครอง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าเราครอบครองเราไม่ให้ทรัพย์สมบัติมาครอบครองเรา เพราะหลายคนเนี่ยพอมีมากแล้วเนี่ย พระเจ้า ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพระองค์แล้วตอนนี้ แบบนี้เนี่ยพระเจ้าก็ไม่อยาก จะอวยพรเรา พระเจ้าก็อยากให้เราอยู่อย่างนี้แหละ บางครั้งขัดสนบ้างเพื่อจะได้มาร้องหาพระเจ้าเพื่อจะได้รักพระเจ้ามากขึ้น พี่น้อง อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยดีไหมครับวันนี้พระบิดาจึงบอกเราต้องรักษาใจการรักษาใจของเราคือท่าทีในใจต่อพระเจ้าถูกต้องต่อวัตถุเงินทองถูกต้องนะครับจะต้องไม่ให้สิ่งใดมาใหญ่กว่าพระเจ้าครับ เราสามารถมีสิ่งสารพัดได้นะครับแต่สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นทาสของเราเราต้องใช้มันอย่าให้มันมา ทำให้เราเบี่ยงเบนหรือทำให้เรา ห่างจากพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ปรารถนาเช่นนั้น พี่น้องที่รักยิ่งครับ พระวจนะของพระเจ้าได้พูดในมัทธิวบทที่6ข้อที่24ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ พี่น้อง พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเรามีเงินมีทองไม่ได้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราจะปฏิบัติทั้งพระเจ้ากับเงินทองเนี่ยเท่าเท่ากันพร้อมพร้อมกัน ไม่ได้ครับ พี่น้องครับ เพราะเราจะต้องรักพระเจ้าใดพระเจ้าหนึ่ง <laughs> มากกว่า นะครับนี่คือความจริงของจิตใจของมนุษย์แท้ที่จริงเรามีใจเดียว เราไม่สามารถแบ่งใจให้กับคนสองคน เหมือนกันเท่ากันในเวลาเดียวกันได้ และนี่อาจจะเป็นหลักการหนึ่งของการมีคู่ครองด้วย ว่าเราต้องรักเดียวใจเดียว <laughs> เอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการให้สิ่งใด มากหรือไม่ต้องการให้สิ่งใดมายิ่งใหญ่กว่าพระองค์ในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักยิ่งครับ แน่นอนคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาก็จะมีความคิดค่านิยมว่าเงินทองทรัพย์สมบัตินั่นคือพระเจ้าของเขา พี่น้องครับเราเชื่อพระเจ้าเราไม่ได้ต่อต้านเราไม่ได้บอกว่าเงินทองเป็นเรื่องบาปไม่ใช่เงินทองเป็นเรื่องกลาง นะครับขึ้นอยู่ว่าเรามีท่าทีอย่างไรต่อมันต่างหาก นะครับ พี่น้องครับ บางคนเขามักจะพูดจนตกขอบและถูกต่อต้านนะบอกโอ้ เงินทองเนี่ยไม่ดีนะ เอาแล้วทุกวันยังหาเงินหาทองอยู่ไหม <laughs> พี่น้องเราต้องระมัดระวังในการคำพูดให้สมดุลแน่นอนเราก็เชื่อว่าเงินทองเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งและเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราดำเนินชีวิตอย่างสะดวกสบายขึ้นได้ซึ่งไม่ผิดเราทำงานได้เงินมาเพื่อจะทำให้เราอยู่สบายมากขึ้นนะครับมีรถก็ไม่ผิดนะครับ ใช่ไหมครับดีกว่าที่จะต้องเดินไปทำงานและสายทุกวัน <laughs> นะครับแต่เราไม่ได้ติดกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ พี่น้องครับเพราะเราต้องแยกแยะให้ถูกเหมือนอย่างพระบิดาที่บอกว่าเราจะได้สิ่งของเราไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายและคำตอบที่สำคัญที่สุดและไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าเราต้องมีเงินทองเพื่อจะซื้อสิ่งต่างๆที่จะทำให้ชีวิตเราอำนวยความสะดวกมากขึ้นไม่แปลกไม่ผิดหรอกครับแต่อย่าซื้อมากเกินไป นะจนกลายเป็นความโลภโลภก็คืออยากได้สิ่งที่มันไม่จำเป็นแล้ว มันไม่ต้องการแล้วมีเยอะแยะแล้วยังต้องการอีกเห็นทีไรเนี่ย ตัดใจไม่ได้ต้องซื้อกลับมาทั้งที่บ้านมีอยู่แล้วแบบนี้มันก็เริ่มเกินไปแล้ว เข้าข่ายความโลภแล้ว ไม่รู้จัก ประมาณตน แบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง แต่เราต้องแยกแยะความจริงเข้าใจว่าพระเจ้าต้องเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งเพราะพระองค์เป็นคำตอบเป็นผู้ช่วยเราในทุกเรื่องได้ เงินทองไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้แน่นอนซื้อความสะดวกสบายซื้ออะไรหลายอย่างได้เช่นเงินอาจจะซื้อเตียงราคาแพงได้ แต่เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับ ที่สบายได้ เงินอาจจะซื้อยาได้นะครับ ยาที่รักษาโรคบางโรคนะ เม็ดละ 6,000 บางคนก็ซื้อได้ แต่เขาไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ พี่น้องครับ เงินอาจจะซื้อนาฬิกาแพงที่สุดได้ นะครับ เหล็กเป็นโลหรือโลเป็นเหล็กนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนราคาเป็นแสนเป็นล้านก็แล้วแต่ แต่เราไม่สามารถซื้อเวลาแห่งชีวิตของเราได้ เมื่อถึงเวลากำหนด ที่ต้องหมดเวลาในโลกนี้เราต้องจากไป เห็นไหมครับพี่น้องแยกแยะออกไหมว่าทำไมเราต้องให้พระเจ้าเป็นใหญ่เราไม่สามารถรักเงินทองเท่ากับพระเจ้าเพราะเงินทองไม่สามารถมาเทียบกับพระเจ้าได้สิ่งต่างๆในโลกพระเจ้าสร้างมันสูญสลายไป แต่พระเจ้าจะอยู่นิรันดร์ และจิตวิญญาณชีวิตภายในของเราจะอยู่นิรันดร์ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีมุมมองความคิดที่ถูกต้องครับ สรรเสริญแท้ที่จริงพี่น้องครับ พระเจ้าอยากจะอวยพรเราทุกคนมากที่สุดเท่าที่ประเมินแล้วว่าเราจะไม่หลงลืมพระเจ้า แต่ถ้าจิตใจของเราแน่วแน่ยืนหยัดไม่ว่าสถานการณ์เราจะเป็นอย่างไรจะรวยขึ้นยากจนเราก็ยังสัตย์ซื่อ เดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคง ไม่ตื่นเต้นหวือหวาเมื่อสุขสบาย แต่จะเชื่อฟังดำเนินกับพระเจ้าอย่างคงเส้นคงวา พระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรอย่าง ยัดสั่นแน่นพูนล้นเพราะเราไม่ติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้มากมายเราก็จะให้กับพระเจ้าสนับสนุนพระราชกิจของพระเจ้าทำงานอาณาจักรของพระเจ้าให้ทะลุทะลวงไปเลยเราก็ยังกินเท่าเดิมเอเมนไหมครับมีเงินมีทองมากขึ้นเราก็ยัง กินได้เท่าเดิม นอนก็นอนที่เดิม นะครับ ถ้าเรามีท่าทีที่ถูกต้องพระเจ้าจะใช้ท่านเป็น ท่อพระพรพระเจ้าจะอวยพรท่านอย่างยัดสรรแน่นพูนล้นได้ ขอให้จิตใจของเราถูกต้องท่าทีของเราถูกต้องรักษาใจเราถูกต้องเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับ แท้ที่จริงเมื่อเราย้อนกลับไปดูใน แรกเริ่มแห่งการทรงสร้างพี่น้องครับพระเจ้าสร้างมนุษย์มาเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งที่สุด พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาและได้จัดเตรียมสวนเอเดนที่มีสรรพสิ่ง นะครับ ผลหมากรากไม้เต็มหมดและไม่มี หนอนกินด้วยไม่มียาพิษด้วย นะครับเก็บมาได้กินได้เลยเขาไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยอุดมสมบูรณ์นะครับ และเราเห็นว่าเมื่อมนุษย์ล้มลงในบาปนะครับพี่น้อง ไม่เพียงแต่สรรพสิ่งที่ทรงสร้างถูกสาป นะครับเกิดต้นไม้มีหนามเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมายแต่สิ่งที่สำคัญคือจิตใจของมนุษย์ได้เสื่อมลง หันเหไปจากพระเจ้าครับ ทำให้มนุษย์ต้องอยู่ในความทุกข์ ใจนั้นแตกสลาย เพราะใจปฏิเสธพระเจ้า แม้ในทุกวันนี้เนี่ย มีความเจริญในวัตถุมากมายทุกคนพยายามจะทำสิ่งต่างสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อทำให้ชีวิตของมนุษย์มีความสุขแต่พี่น้องครับ แท้ที่จริงเนี่ยยิ่งมีสิ่งต่างมากมายเนี่ยมนุษย์ก็ยิ่งทุกข์ <laughs> นะมีสิ่งต่างยิ่งมีมากมายว่าตามเทรนด์ก็ไม่ทันนะทำให้เกิดความทุกข์ใจอีกโอ้โหเขามีอันนั้นเรายังไม่มีเกิดความอิจฉาเกิดความเสียดายแล้วเราต้องทำงานหนักเพื่อจะได้มาเหมือนเขาโอ้โหพี่น้องครับชีวิตไม่มีวันจบสิ้นครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับความสุขหรือสันติสุขแท้ จะกลับมาเมื่อเรากลับมารักษาใจของเรา ให้ใจของเรามีความสัมพันธ์กับพระผู้สร้าง กลับมารื้อฟื้นความสนิทสนมกับพระองค์ กลับมากราบไหว้นมัสการพระเจ้าผู้สร้างทุกสิ่ง แทนที่จะไปกราบไหว้สิ่งที่ถูกสร้าง กลับมาหาพระเจ้าให้ใจของเรามอบถวายกับพระเจ้าสิครับ ให้ใจของเรากับพระเจ้า และสันติสุขความยินดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน วันนี้หัวใจของท่านเป็นของใครครับ ท่านอยากจะมอบใจของท่าน ให้กับสิ่งใด หรือหัวใจของท่านนั้น เป็นของใคร ใครเป็นเจ้านายเจ้าชีวิตในใจของท่าน ถ้าเป็นพระเจ้า พี่น้องครับ ชีวิตของท่าน ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และให้เป็นพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตของท่านตลอดไป จงระวัง ระวัยรักษาใจของท่าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจาก ใจ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณที่พระเจ้าทรงโปรด เปิดตาใจให้เราได้เข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือชีวิตภายในคือจิตใจของเราทั้งหลาย ที่แม้จะถูกเสื่อมลง เพราะบาปแต่โดยผ่านทางไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ได้มาช่วยเรารื้อฟื้นประทานใจใหม่ให้กับเราทั้งหลายแล้วขอทรงโปรดเมตตาขอพระคำของพระเจ้ามาปรับท่าทีความคิดจิตใจของเราให้เรามีหัวใจใหม่ เป็นใจที่รักพระเจ้าเป็นหัวใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าเป็นหัวใจที่มีท่าทีความคิดที่ถูกต้องต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิด ให้เราได้ดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและมีพระเจ้าเดียวในชีวิต โอ้พระองค์เจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้า เราตั้งใจ จะมอบถวายชีวิตและตัดสินใจทุกอย่างเพื่อเห็นแก่พระคริสต์เห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า เหนือใจของเราตลอดไป ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ